เมื่อกี้ว่าจังได
ตัวถูกก็ไม่คัด
จริง
ตัวคัดก็ไม่ถูก
โอ้
ไม่เอาเองเนาะ
ไม่เอาอีก
เนาะ
อ๋อ
สวัสดีครับบ่าวอีสานที่แกนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
มื้อนี้ที่มีแนวทาง สูต
มีแนวทาง
รใช้
สูตรใช้ได้ตลอดชีพขอ
ตลอดชีพแล้วใช้ตลอดตายเนาะ
งปู่เนาะที่ว่าเพิ่นให้ไว้ ก่อนจะมรณภาพนี่ก็เคยไปถ่ายทำคลิปปู่ ปู่ให้ตารางนี้ไว้บอกว่าดูได้ตลอดชีพนี่หลายๆคนที่ เคยติดตามเนาะอาจจะเคยเห็นสูตรนี้แล้วนี่ครับเป็น ดูได้ตลอดชีพแล้วก็ หวยออกวันไหนให้ดูวันนั้น นะครับจังงวดก้อนพุ่นก็เข้านะครับ เข้า สองตัวล่าง ที่แอดจำได้เนาะก็มีประมาณ2-3 งวดนี่แหละ ที่ว่ามันเข้าเนาะหลายๆคนที่ได้รับชมคลิปก็น่าจะกลับไปเบิ่งคลิปได้ นะครับว่าตัวเลขมันเข้า ตามตารางนะครับคือตารางเนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จรูปนะครับอันนี้อธิบายก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ ตารางเนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จรูปที่ว่า หวยออกวันไหนให้ดูวันนั้นนะครับหวยออกวันไหนให้ดูวันนั้นนี่จังออกวันอาทิตย์ก็ให้ดูวันอาทิตย์เนาะอันนี้มีครบเลยนะครับ
ครับ
ทั้ง7วัน
ทั้ง7 มื้อ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
มันไม่มีพุธกลางวันกับพุธกลางคืน
ไม่มี
ไม่มี
มันจะมีตัวเลขอยู่24ตัว ถูกทุกงวด
ครับ
แต่ว่ามันเยอะ เราก็ต้องมาคัดเอานะครับ แล้ววิธีการคัดถ้าคัดถูกมันก็ถูกถ้าคัดไม่ถูกมันก็ไม่ถูก
อืม
แต่ในนี้มันมีแน่นอน
นี่แน่
บางงวดก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้ง
มีทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งหมด20เท่าไหร่
24ตัว
24ตัว
ถ้าหวยออกวันอาทิตย์ก็ดูวันอาทิตย์
อ่า
มันจะมีตัวเลข24 ตัว
อย่าง อย่างงวดที่แล้วคือออกวันจันทร์อ่ะผมขอดูหน่อย
งวดที่แล้วออกวันจันทร์
ครับ
นี่เนาะวันจันทร์
ครับ
นี่วันจันทร์เนาะ นี่ครับวันจันทร์
อ๋อ
เห็นไหมมีไหม
เป็นหลักมันต้องจับหลัก
เฮ้ย
มีตัวมันเข้าไหม
มีตัวเข้าสองตัวเลยพี่เนาะ
นี่ครับ
อ๋อ
60แล้วก็ 29แต่มันเป็นตัวกลับ
60 กับ 29 เข้าบนล่าง
เข้าบนล่างเลย
อืม
อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะ
ไอ้งวดที่ผ่านมาพี่ที่แก่นจับตัวไหนบ้าง
งวดที่ผ่านมา
ที่จับ
ก็ทำคลิปให้ FC ดูไปแล้วเนาะแต่คนดูน้อยน้อย
อืม
น้อย
ครับ
คนเบิ่งบ่หลายนี่ อันนี้แอดที่แก่นคัดให้นะครับงวดที่ผ่านมา
อ๋อ อืม ครับ
ถ้าว่าเอามาพูดใหม่ไม่ใช่นะครับกลับไปดูคลิปได้นะครับ
อืม
นี่
อันนี้งวดที่แล้ว
ให้วิ่ง 6กับวิ่ง2 เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
แต่แอดมินจับคู่มาให้คือคัดมาจาก24 ตัวเนี่ยจะได้
อืม
นี่
เข้า
เข้าตัวนี้
ได้เข้า
ดีนะไม่จับ 92 29ด้วย
<coughs> ได้จับ 92มาด้วย
ถ้าจับด้วย
แต่คือน่าจะจับ6พี่ที่แก่นได้จับ6เพราะว่าคิดว่ามองว่าเด่น6
ครับ เพราะว่าตัววิ่งเนี่ยมันไม่พลาดอยู่แล้วทุกงวด
อืม ครับ
ถ้า FC ชอบตัวอื่นในจำนวน24ตัวก็
ก็
แอดก็เอาให้ดูแล้วก็ไปคัดเอาเองก็ได้
งวดนี้วันอะไรอะพี่ออกวันอะไร
เนาะ งวดนี้มันออกวันอังคารบอก
งวดนี้ออกวันอังคาร
วันที่1ตรงกับวันอะไรครับ
วันอังคารเนาะ
วันอังคารเนาะ
1 กรกฎาคมนี่วันอังคาร
วันอังคารแบบไหนอ่ะ
นี่ นี่วันอังคารให้ดูเลย
นี่วันอังคารทั้งหมดที่
ถ้าใครอยากจะคัดเอง
อันนี้หนึ่งครับให้ FC เขาแคปเอาเนาะ
ให้แคปแล้ว
ชุด
ชุดเต็ม
ก็ไปคัด ไปเลือกเอาเองถ้าซื้อทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่คุ้ม
อืม
มันคือมีหลักให้เลือกเนาะก็คือมี4กับ3ใช่ไหม
นะ แต่ที่แน่ๆก็คือนี่
หลักสี่กับสาม
4 กับ 3
เลือกให้มันติด4ติด3ไว้
แต่บางคนอาจจะได้เจ็ดมาเด่นเจ็ดมาเด่นห้ามาก็แล้วแต่จะจับ
เนาะ ครับ ครับ มันจะอยู่ในนี่แหละ
อืม
อยู่ใน24ตัวเนี่ยเผลอๆมาทั้งบนทั้งล่างอีกเหมือนงวดที่แล้ว
อืม
นี่การันตีได้เลยแต่ว่าส่วนที่แอดมินจะจับให้ไม่การันตีนะครับไม่รู้ว่าจะจับถูกหรือไม่ถูก
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้คัดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะให้ดู แต่ว่าถ้าใครอยากจะคัดเอาเอง24ตัวไม่ใช่ให้เอาทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ
อยู่ที่ดวงด้วย นี่คัดเอาเองเลยในนี้นะครับ
อยู่ที่เราจะจับคัดได้
ชอบตัวไหน จับเอาในนี้
สำหรับ บาวที่แกนนี่
ครับ
คัดมาแล้ว
ครับนี่ที่จริงมันมีเต็มๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
มันมีอีกเยอะมีรายการ
ต้องมีดูประกอบ
มีรายการคัด
การคัดของแอดมินเนี่ยจะคัดประกอบกับตัวนี้ด้วยเพราะว่า
ประกอบกับ
ตัวนี้คือปู่ให้มา แต่
ก่อนมรณภาพปู่ให้ไว้ก่อน
ก่อนมรณภาพ แต่ไอ้แต่ละวันเนี่ยคือแอดมินมาลอกใหม่ เนาะ
อืม
อันนี้คือ
เพื่อขยาย
ให้ดูอีกรอบนึงแคปเลย
ครับ
แคป
แคป
เผื่อ
ครับ
ได้แคปเลยนะครับ
ใครอยากจะคัดเองคัดเต็ม
อยากจะคัดเองคัดเลยนะครับตามนี้ส่วนแอดมินคัดให้เขียนไว้เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ
อ่า
นี่คือที่ไปที่มา
อันนี้คัดออกมาแล้วนะ
ก็ต้องใช้ดุลพินิจของตัวเองด้วยนะ
เดี๋ยว หลายๆคน จะชอบคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ขอดูทั้ง7วันได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้
มันไม่ตรงกันเนาะ
ให้ย้อนกลับไปดูคลิปหลัง
อืม
เคยทำให้ดูแล้ว7วันเนาะ
ครับ
นี่ตอนนี้คัดเรียบร้อย
คัดวันนี้ก่อน
คัดเรียบร้อย
คัด
ครับ1 กรกฎา
งวดวันที่1กรกฎาคมเนาะ ตัว นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูอย่างนี้
ตัวนี้
คมเตรียมจดเลยครับ
นี่เนาะ
เตรียมประกาศปากกา
เตรียมจด
สแคปไว้คัดแล้ว
นี่
นี่เนาะ
อันนั้นจะเพิ่งยกเดี๋ยวมันลายตา
เดี๋ยวมันเยอะเนาะ
เอาตัวนี้ก่อน
เอาชุดคัดนี่แหละ
นี่แอดมินคัดให้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้การันตีนะครับว่าแอดจะคัดถูกหรือไม่ถูก
คัด อืม ถ้าจะถูกหรือไม่ถูกมันอยู่ที่ดวงของแอด
ครับ อาจจะถูกเหมือนดวงเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่ถูกก็ไม่รู้แต่แอดคัดออกมานี่
<laughs> เอออันนี้คือแอดคัดตัวชอบของแอดอย่างเดียว
คือมัน ครับแต่ไม่ใช่ชอบเฉยๆนะมันมีวิธีคัดอยู่
มันมีวิธีคัด
มีวิธีคัดว่า เนี่ยถ้าชอบก็เอาตามเนาะ
แต่ถ้าเรานี่ก็เราไปดู24ตัวเต็ม
ก็ดู24ตัวเต็มก็ได้ก็ไปคัดเอาเอง
ใน
ก็คือเอา4กับ3เป็นหลักกันแล้วกัน
รอบนี้ก็คือวิ่ง4กับ 3วิ่ง4กับ3ตัวเด่นสุดก็คือ4แล้วก็คือจับคู่ก็จะเป็น
วิ่ง4กับ3
4 3 4 9 3 7 3 1
ครับ
แต่ตัวที่กลมๆเด่นๆเน้นๆก็คือ 49
ครับ
ไอ้เน้นงวดที่แล้วก็ไม่ได้เข้านะ
นะไม่เข้า
ไม่เข้าตัวเน้น
<laughs> ไม่เข้าแต่เข้า
ไปเข้า
ตัวเน้นงวดที่แล้วเข้า6เน้น62แต่ออก92
ครับ
กับ60
กับ 60
<laughs> ไม่แน่นะงวดนี้เน้น49อาจจะออก46ก็ได้
ก็แล้วแต่เนาะแต่ในตรงนี้
<laughs>
มีนะ 46
มี 46อ๋อมี46 ด้วย
เนี่ยในตรงนี้มี
มี46 กลับให้ด้วย
นะครับ ในตรงนี้มีแต่ว่าแอดไม่ได้เอาแอดเอานี่แหละก็คัดมาจากตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้แหละคัดมา
เอาก็ใช้ดุลพินิจของตัวเองดูแล้วกัน
นี่ โอเคเนาะ ก
โน้นะค็รับชื่นชอบก็จัดไปถ้าไม่ชื่นชอบก็แคปไปดูก่อน
ครับให้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทาง
ที่จริงแล้วถ้าย้อนกลับไปดูสถิติเก่าๆนะครับ
วันนี้
เพราะว่าแอดมีอยู่ทั้งหมดครบ7วัน
ครับ
หวยออกวันไหนให้ดูวันนั้น
ครับ
มันถูกทุกงวด
ครับ
ไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนบางงวดก็ทั้งบนทั้งล่างแต่ที่สำคัญที่สุดคือตัววิ่ง
ครับ
ทุกงวด
ครับผม
แต่วันนี้คัดให้จะถูกหรือไม่ถูก
ก็แล้วแต่
อันนี้ไม่รู้นะครับ
ดวง <laughs> แล้วแต่ดวงแอด
<laughs> เพราะว่ามันเยอะอย่างถ้าเรามีดวงเราก็จะคัดถูกเนาะถ้า
ก็มาดูสถิติของแอดคัดด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ ส่วนมากก็จะคัดถูกมั่งไม่ถูกมั่ง
ครับ
แต่ใน24ตัวถูกแน่นอน
ถูกแน่นอน โอเคครับขอบคุณ
ดูอีกรอบนึงครับก่อนส่งท้ายเอา
เอาตัวคัดเนาะ
FC ไม่ทันใช่ครับ คัดออกมาแล้วเน้นๆเขาบอก
คัดออกมาแล้ว
เอาตรงๆเลยค่ะ3ตัวพอจะได้มีเงินซื้อนมให้ลูกเขาขายนม
นะ
ขายนม
สามตัว สามตัวมันไม่มีนะครับ
ขายนมค่ะ
สามตัวมันไม่มีในนี้ แต่ถ้าใครชอบหลักร้อยตัวไหนก็หาใส่แล้วกัน
อ่า
ใครเอา
ครับ
เนาะ
ไม่ว่าจะเอาเลขลับมาใส่
อ่ะ
ไม่ว่าจะเอาเลขเจ๊แพรมาใส่ก็ได้เขา
ก็แล้วแต่
ที่เขาวิ่งแม่นๆก็หมุนว่า5อย่างเงี้ย
สำหรับ24ตัวเนี่ย
ครับ
ท้าดวลกับอิสราเอลได้เลย
อ่า
แน่อย่าพลาดพิงเขา
24ตัวนี่
เขาออกไปเยอะแล้วนะอิสราเอลนะ
ก็ไม่รู้อิสราเอลอาจจะมีตรง
ไอ้
กับตัวนี้ก็ได้
ผมได้ยินเสียงแว่วๆมาบอกว่า ช่วยว่าช่วย
ยี่
เย้
ช่วย
ตัวถูกก็ไม่คัด
ดูนี้ครับดู 2ตัวเน้นๆตัวนี้
เออตัวถูกก็ไม่คัด
อย่าดูถูกนะครับ
ตัวคัดก็ไม่ถูก
ไอ้คัดมาก็ไม่ถูก
ดู2ตัวเน้นๆนี่ครับยกอีกตัวนี้ครับ
เอาแสดงว่า
จะ
ผม
อยู่ในนั้นเลยเนาะของ
ดูอีกบ่
ทิ้งท้ายให้
อิสราเอล
FC นะครับ
ครับ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับนะ
ขอบคุณ พี่ ทิดแก่นมากเลยครับผม